ตัวสุดท้าย เราจะมาขึ้นปูทาราบะเป็นๆดูใกล้ๆนะครับ มา ไม่ใช่มือเพชรฆาตนะครับ ดูปลายย้ำหน่อยเด้อ ยังดิ้นเลย อย่าหาว่าทารุณนะครับ
ถามพี่ผู้หญิง
สดไม่สดก็ดีอะ
จะแก้ตู้ให้เราช่วยเสิร์ฟไหมบอกถ้าไม่ช่วยบอกแก้วน้ำ
จับเป็นขาเป็นขาไปเลย มันดิ้นอยู่ อู้น้ำ
คุณรักก็ได้ลูก
ปูทำได้หลายเมนู กี่เมนูฟ้า ปูทำได้กี่เมนู
พอไหมไม่พอ
สองเมนูวันนี้ทำสองเมนู
นึ่งซาซิมิ
หนึ่งซาซิมินะครับ
เป็นมีบันไดเตี้ยหน่อยปะ
ทำไมต้องถ่ายกันเองอะคะ
แก้วเอาอันนั้นก็ได้มั้งคะคุณเปิ้ลอยู่ในตู้นะ
นึ่งกับซาซิมิ
น้องตัวเล็กไง
อ๋อ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
รอบสุดท้ายแล้วนะครับ
เธอไม่ต้องน็อกเขาเลยเหรอ
ไม่ต้องน็อกเลยครับ
โอ้เธอทำบุญบ้างเปล่า
อุ้ยอย่าพูด
ไปใช่ไหม
ครับ เขาไม่ให้พูดครับไม่ให้พูด
ไม่ใช่
ทำไปสวดมนต์ไป
ไม่ใช่ว่าเธอจะน็อกเรื่องอะไรเขาที่แบบเธอเอาเขาอย่างนี้เลยนะ
ทำไปสวดมนต์ไป
นี่เราไม่ได้เป็นผู้ร่วมรับรู้นะแต่ว่าเรามาถ่ายภาพเพื่อเป็น
คืออยู่ตรงนี้มันไม่มีน้ำแข็งมาเนาะ
เขาว่า เขาไม่ให้พูดครับเราทำแล้วก็ทำเลย
ว้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแผ่เมตตาให้เขาค่ะเขาเกิดมาเพื่อเป็นอาหารให้เราเรากินแล้วสุขภาพดีเราก็ไปสร้างความดีต่อ
ผมรู้สึกบาปเลย
ตอนแรกผมก็เฉยๆ
นี่ของที่ไหน
ตอนแรกผมก็เฉยๆตอนนี้ผมรู้สึกแล้ว
หอยนางรม
คุณเพิ่งรู้ผมเพิ่งรู้
ไข่ รัก
ไปหมด
แกะรักเก่งก็ไปซื้อมาเองเหรอ
พี่โมดซื้อจ้า
สั่งมา
จากไหนอ่ะ
ไม่แน่ใจไอ้นี่กับปู
พี่โมดสั่งมาจ้า
อ๋อเหรอโอ้โหเก่งกว่ารู้เลยเหรอ
พวกปลาดิบอะไร
พี่โมดเขามีเพื่อนที่แบบไอ้นี่ไงพี่
เอาเข้าใช่ไหม
จ้าก็เลย
ผมรู้สึกจะผิดแล้วตอนนี้
ไม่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 อย่าไปคิดเลย
ไม่เป็นไรวันนี้เราต้องไปคุยกับคุณโมดคุณโมดไปรับมาจากตรงไหนคะ
<laughs> คิดแล้ว
มโนกัน
เอาปิดกล้องก่อนครับปิดกล้องก่อน